สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปใหม่ของตาลนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นคลิป ที่ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ use up นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราใช้หมดแล้ว เราจะมาพูดคุยกันว่า อะไรที่ตาลซื้อมาแล้วใช้หมดแล้ว แล้วก็เราควรที่จะเสียเงินซื้อเขาต่อหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจคลิปแบบนี้แล้วก็ไปชมกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะคือ Beauty Cottage นะคะเป็น Acne Control Spot Gel นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น Spot Target Gel นะคะ มี Phyto Stem Cell ด้วย เขาบอกว่าช่วยที่จะแบบทำให้สิวเนี่ยมันยุบลงนะคะ ซึ่งตาเนี่ยได้ใช้เขามาจนหมดหลอดนะคะ เนื้อเจลเขาจะเป็นเจลใสธรรมดานะคะ ไม่ค่อยได้กลิ่นเนาะ ใช้ดีไหมสำหรับตาเนี่ย ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นสิวเห่อะมากๆ แล้วต้องใช้ในเวลาเร่งด่วนตาลว่าคิดว่าตัวนี้คงจะไม่เหมาะกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่คิดว่าแบบเป็นสิวไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับพวกสิวที่เป็นสิวอักเสบ สิวหัวหนองนะคะ สิวไม่มีหัว สิวเม็ดข้าวสาร สิวผดไม่เหมาะแน่นอนนะ เพราะมันเป็นแต้มเฉพาะจุด ตาลคิดว่าตัวนี้อาจจะให้ผลที่ช้าไปหน่อยสำหรับตาล เพราะว่าเราอาจจะเร่งด่วนเวลาเราจะรีบแบบทำให้สิวมันยุบนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ซื้อต่อเนาะ ตัวถัดไปเลยนะคะ ตัวถัดไปตัวนี้เลยค่ะ Lancome by Facile นะคะ อ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่า โลชั่นทำความสะอาดผิวบริเวณรอบดวงตาหรือว่า Eye Remover นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ตาลคิดว่าเพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ ไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ 125 มิลลิลิตรเนาะ ไซส์นี้เนี่ยเป็นไซส์ที่ตาลใช้มาเป็นขวดที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่าราคาไม่น่ารักกับเราเท่าไหร่นะคะ ราคาเต็มของเขาอยู่ที่ 1,200 บาท แล้วก็ บางคนไปซื้อในช่วงโปรโมชั่นก็อาจจะถูกกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็คือเกือบเกือบพันหรือว่าหลักพันกว่าแน่นอน ตัวนี้เนี่ยทำความสะอาดมาสคาร่าและอายไลเนอร์กันน้ำได้ดีมากๆนะคะ เพียงแค่เราแบบเหยาะลงไปในสำลีเหยาะไหมหยด <laughs> หยดลงไปในสำลีเนาะ แล้วก็แปะนะคะดังที่เปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ พอทิ้งไว้แป๊บนึงเอาสำลีออกเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันสะอาดหมดจดจริงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีงบประมาณในการที่จะซื้อลังคมตัวนี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยชอบเนาะ เพราะว่าราคามันสูงจริงๆ อาจจะต้องหาตัวอื่นนะคะ ซึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งที่ตาลแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เป็น Favorite Item for Cleansing นะคะ ไปกดดูกันได้เลย สำหรับตัวนี้เนี่ยถามว่าจะซื้อซ้ำไหมเนาะ ตาลก็คงจะซื้อซ้ำไว้บ้างเนาะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทดลองตัวอื่นๆอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องนับขวดแล้วเนาะว่าตาลใช้มาเป็นขวดที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าใช้มาตั้งแต่สมัยแบบม.ปลายเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นผดง่ายนะ ใช้ตัวนี้เหยาะสำลีนะคะ แล้วก็แบบแปะไว้ที่ตัวสิวของเราเนาะ ตัวผดของเราเนี่ย คือมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆ ให้ความรู้สึกว่าสะอาด ให้ความรู้สึกว่าสิวเราจะหาย แล้วกลิ่นเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก กลิ่นหอมมาก คืออยากจะให้ดมมากจริง มันเป็นกลิ่นแบบ เขารู้สึกว่ามันจะเป็น วงศ์หรือสูตรจาก อะไรของญี่ปุ่นเนี่ยแหละเพื่อนๆลองไปดูนะคะที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาหาซื้อเนี่ยเราจะหาซื้อใน
เนี่ยเขามีเข้า
Watsons เนาะแล้วก็หายไปพักใหญ่เลยแล้วก็ตอนนี้ ที่ Boots สาขาที่ใกล้บ้านตาเนี่ยเขาเอามาลงแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะซื้อแล้วก็อยากรู้ว่าสาขาไหนมีขายบ้างมีขายที่ไหนบ้างเนี่ยรู้สึกว่าตัวมิโชกุนี่เขาจะมี Facebook ด้วยนะคะลองเข้าไปดูใน Facebook ของมิโชกุไทยแลนด์เลยเขาจะมีไว้แล้วก็สินค้าเขาน่าใช้หลายตัวแต่ตัวเนี้ยคือ recommend เพราะว่าตาลใช้มายาวนานมากแล้วไม่นับขวดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นซื้อต่ออยู่ที่ราคาประมาณ400กว่าๆนะคะไม่เกิน500แน่นอนเพื่อนๆลองไปดูเนาะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาสิวปัญหาผด
ตัวนี้เนี่ยอยู่
ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำปัญหาแพ้ง่ายอย่างตาลเนี่ยตัวเนี้ย เยี่ยมมากๆนี่เลยค่ะโอกุมะยังสเปรย์นะคะซึ่งตัวนี้เป็นสูตร173 treatment นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในตัวที่ตาลเคยลงไปว่าตาลซื้อมาใช้เนาะคือตอนนี้หมดขวดแล้วนะคะโอ้ใช้ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากหาสเปรย์น้ำแร่ที่แบบว่าไม่ทำให้เกิดแบบสิวอุดตันหรือว่ารูขุมขนกว้างขึ้นหรือเป็นคนไม่ใช่สิไม่อยากให้เป็นสิวอุดตันไม่อยากที่จะแบบมีรูขุมขนที่กว้างเนาะตัวนี้ตอนแรกฉีดครั้งแรกๆอ่ะไม่ได้รู้สึกอะไรมากเนาะแต่พอฉีดไปสักพักนึงอ่ะฉีดอยู่เรื่อยๆอะค่ะก่อนแต่งหน้าบ้างหลังแต่งหน้าบ้างฉีดบางทีฉีดก่อนนอนบ้างฉีดทับแบบพวกครีมบำรุงผิวของเราที่ลงไปแล้วนะคะแล้วก็แบบรอให้มันแห้งแป๊บนึงอ่ะ ตารู้สึกว่าใช้ตัวนี้มาจนหมดขวดเนี่ย ผิวละเอียดขึ้นอะคือบอกไม่ถูกอะคือผิวมันละเอียดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเวลาลงสกินแคร์หรือว่าแต่งหน้ารู้สึกว่ามันติดเยอะมันติดขึ้นไม่รู้เพราะตัวนี้หรือเปล่านะว่าใช้หลายตัวแต่ว่าคือรู้สึกว่าทุกครั้งที่ใช้เขาอะ ตั้งแต่ก่อนแต่งหน้าหรือหลังแต่งหน้าหน้าก็ไม่ค่อยมันด้วยให้ feeling ที่ดีมากแล้วรูขุมขนรู้สึกเล็กลงเรื่อยๆก็เลยถ้าซื้อต่อไหมอาจจะซื้อต่อนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูสูตรอื่นก่อนว่ามีสูตรเพราะว่าเขาจะมีแบบรู้สึกเขาจะมีสูตรสีแดงสูตรสีน้ำเงินสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเข้าไปดูเนาะที่ Watsons หรือว่าไปดูใน Instagram โอกุมะ Bill Skin ชุบ
ตัวนี้แหละค่ะ
รู้จักไหมเพื่อนรู้จักไหม Bill Skin Bill Skin Pure Natural Crystal Whitening CC Cream SPF 40 All in One Triple Effect CC Cream โหอ่านแบบมันขายของไหมตัวนี้จะเป็น CC Cream นะคะ CC Cream เนี่ยเขาจะแบบเป็นเนื้อที่แบบเหมือนกับเป็นเบสรองพื้นมากกว่าสำหรับตาน่ะมันไม่ใช่แบบว่าตัวที่จะสามารถแบบทาแล้วเดินออกไปนอกบ้านได้เลยยกเว้นว่าคุณมีปัญหาไม่มีปัญหาผิวหน้าผิวใสมากถ้าแบบนี้โอเคแต่ถ้าแบบผิวมีปัญหาแบบตาเนี่ยทา CC ตัวเดียวไปคงไม่รอดแน่นอนเนาะคือ CC ครีมตัวนี้นะคะมันจะเป็นรู้สึกว่าจะโอ้โหดูหัวใช้จริงอะไรจริงคือมันจะเป็นเนื้อขาวๆเนาะยังหยดได้นี่เป็นมันหมดแล้วจริงๆนะคะคือมันจะเป็นสีขาวประกายมุกนิดๆนะคือถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบอยากให้หน้าแบบดู glow ในวันนั้นเนี่ยใช้ CC ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าดูแบบสว่างขึ้นนะคะ CC ตัวนี้ถามว่าซื้อต่อไหมตาลคงไม่ซื้อต่อเนาะเพราะว่าตาลเป็นคนหน้ามันพอใช้ CC ตัวนี้รู้สึกว่ามันยิ่งทำให้เราหน้ามันมากกว่าเดิมอะค่ะก็เลยคิดว่าอาจจะไม่
Lovely
Shimmer Pencil Makeup Base นะคะ ตัวนี้เป็น Liquid Makeup Base สีเขียวเนาะ ตัวนี้จะเป็น base รองพื้นนะคะ ที่ทาก่อนที่เราจะลงรองพื้นอีกทีนึงนะทำให้หน้าเนี่ยเรากระจายแสงแล้วก็รู้สึกว่าหน้าเราจะแบบเวลาอยู่แบบ ในที่ที่โดนแสงกระทบหน้ามันจะวิ่ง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 เพราะมันเป็น base เขียวที่ผสมคือมันเหลืออีกนิดนึงแต่ตาลแบบบีบ คือไม่ up ดีกว่าเนาะคือสำหรับตัวนี้เนี่ยตาลก็อาจจะไม่ได้ซื้อต่อเนาะเพราะว่ารู้สึกว่า Bill Skin อ่ะมันจะเป็นอะไรที่แบบเกาหลีหน่อยค่ะ เป็นแบรนด์ของเกาหลี เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเขาจะให้เนื้อที่แบบรู้สึก glow แล้วเราหน้ามันอยู่แล้วไปใช้อีกเนี่ย มันก็แบบ หน้าเรายิ่งมันไปกว่าเดิมเวลาแบบเวลาผ่านไปเยอะๆค่ะ ช่วงเย็นหมดเกลี้ยงแล้วจริงๆมีมากกว่านี้
ที่ใช้
แต่ว่าคือทิ้งไปแล้วนะคะ ค่อยว่ากันอีกทีนึง ตัวนี้ค่ะเป็น Victoria Jackson เพื่อนๆรู้จักไหมแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะเมื่อก่อนเขามีเคาน์เตอร์นะ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีเคาน์เตอร์แล้วหายากมาก แป้งตัวนี้ตอนแรกเนี่ยคือที่เดินไปเขาไปจัดบูธเล็กๆ อยู่ที่หน้า Watsons นะคะ แล้วตาลก็เลยแบบเอ๊ะลองดูเนาะ ตัวนี้เนี่ยใช้มาทั้งหมด2ตลับแล้วนะคะ ก็คือเขาจะมี refill ให้ซื้อแยกเนาะตาลก็คือซื้อตลับมา แล้วก็ใช้หมดใช้หมดจริงๆเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็น refill นะคะ refill นี่ซื้อแยกมานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนใส่ตลับเดิมได้นะสำหรับ Victoria Jackson ตัวนี้รู้สึกว่าตลับละ800-900 something หรือพันกว่าบาทนี่แหละ แต่ไม่เกิน1,200แน่นอนนะคะ คือเป็นแป้งที่เขาบอกว่าเนียนกว่า Chanel ตอนที่แบบ BA บอกว่าเนียนกว่า Chanel เฮ้ย เนียนกว่าเลยเหรอ คือแบบกล้าเคลมว่าเนียนกว่าเลยไหน ทาสิ <laughs> ทาจริงๆค่ะ อุ้ยไอติมวอลผ่าน ได้ยินไหม คือแบบอยู่ติดถนนมากจริงๆ <laughs> คือว่ามันเนียนจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีงบประมาณในการซื้อแป้งและหาเคาน์เตอร์ของ Victoria Jackson เจอลองนะ ลองตาลใช้มา2ตลับแล้วเนี่ยติดใจมากถามว่าจะซื้อต่อไหม ถ้าเขามีมาจัดโปรโมชั่นอีกก็จะซื้อไว้ มาที่รองพื้นกันบ้างนะคะสำหรับรองพื้นตัวที่ตาลใช้หมดไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ชูแพบ ชูแพบคืออะไรโอเคค่ะ มาที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเป็นแพงที่สุดในมือนะคะ ตัวนี้คือ Giorgio Armani นะคะ ตัวนี้เป็น Luminous Silk Foundation นะคะ ตัวนี้ไปได้มาจากเกาหลีตอนที่ไปทริปเกาหลีนะคะ เป็นจริงๆอ่ะไปหาอีกรุ่นนึง รุ่นที่เขาฮิตๆกันนะแต่มันไม่มี ไม่เข้าใจ มันไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มี ก็เลยได้รุ่นนี้มานะคะชอบเขาเลยนะคะ
ยังไม่ได้ซื้อ
เพราะเป็น Silk Foundation เนี่ยมันไม่ค่อยจะถูกกับตาลสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเนื้อของเขาเนี่ยยังบีบออกมาได้ไหม ไม่ได้แล้วหมดเกลี้ยงจริงๆ คือเนื้อของเขาจะเป็น liquid คล้ายๆเป็นเนื้อ liquid นะคะ ก็คือไม่ได้ให้ feeling ที่เป็นแบบ ปกปิดซะหนาเหนอะนะคะ เป็นปกปิดในระดับที่ดีทีเดียว แต่ว่าตาเนี่ยได้เฉดที่ค่อนข้างขาวกว่าผิวมานิดหน่อย มันก็เลยทำให้แบบพอใช้ไปแล้วแบบบางทีช่วงที่หน้าเราแบบไม่ได้ขาวอะ่ะ มันก็สีไม่ match กับผิวเราเนาะ อีกอย่างหนึ่งตาลใช้แล้วตาลรู้สึกว่ามันยังแบบไม่คุมมันให้ตาลอะคือตาลเป็นคนที่หน้ามันมาก ถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันไม่คุมมันอะ มันก็ ไม่ดีสำหรับเราอะ <laughs> ตาลชอบใช้ foundation ที่คุมมันนะคะ เพราะหน้าเรามันง่ายมากจริงๆ แล้วราคาเป็นสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ซื้อรองพื้นตัวนี้ Color Stay ฝาดำในตำนาน ซึ่งนี่เป็นรุ่นเก่านะคะ ปัจจุบันนี้เขามีรุ่นใหม่ที่เป็นฝาปั๊มเนาะ รุ่นนี้เนี่ยเป็น 24 hours ที่แบบว่าเขาเคลมว่าดู มันคือตอนนี้มีฝาปั๊มแล้ว อาจจะเดี๋ยวไปดูสักอันสักชิ้นสักอัน สักเขาเรียกว่าสักอะไร สักขวด คือตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ควบคุมความมันได้ดีเยี่ยมนะคะ เพื่อนๆรู้จักแน่นอนอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าไม่มีใครไม่รู้จักรองพื้นตัวนี้เนาะ ราคา ก็อยู่ที่ 400 กว่าๆมีขายทั้ง Watsons ทั้งBoots หรือเปล่า แล้วก็มีเคาน์เตอร์ด้วย สามารถหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยสำหรับตาลเนี่ย ตาลซื้อต่อไหมซื้อต่อนะ แต่ว่า ตาลเป็นคนที่ไม่ชอบรองพื้นที่ให้ feeling ที่หนักหน้า ตัวนี้ให้ feeling ที่หนักมาก แต่คือด้วยความที่แบบมันปกปิดดีมาก แล้วก็ไม่ค่อยมันเนี่ย ให้เขาเหอะ เพราะงั้นแล้วราคาเขาเนี่ยคือจับต้องได้ไง ซื้อมากี่ขวดก็ได้ที่ไม่คิดว่าจะชอบบ้างเนาะ
ที่รองพื้น
ตัวนี้คือโซดา โซดา โซดาไหม ZODA Cover Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองพื้นที่ไปได้มาแบบมิตั้งใจ แต่ คือตอนนี้มันจะหมดแล้ว คือเป็นรองพื้นที่แบบถ้านึกอะไรไม่ออกก็คือใช้ตัวเนี้ย ถามว่าคุมมันไหม คุมนะ คือแบบ คือใช้ไปสักพักรู้สึกว่ามันคุมมันให้เราก็เลยชอบ แล้วราคาถูกมากประมาณ100-200เองอะแล้วก็หาซื้อได้ตามตลาดนัดด้วยอันเนี้ย คือมันตาลใช้ 402 นะคะ Natural Base คือมันแบบว่า เนื้อของเขาอะมันใช้ง่าย แล้วมันก็มาในรูปแบบกระปุกที่พกพาง่าย ตาลก็เลยแบบชอบใช้เขาเวลาแบบใส่กระเป๋าเวลาไปต่างแบบไปต่างอำเภอ เวลาแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย คือมันพกง่ายสะดวก แต่ว่าตาลจะใช้คู่กับReal Technique ที่เป็นหัวแบบนี้หรือว่าแปรงที่ลงรองพื้นนะคะ ตาลจะไม่ได้ใช้ฟองน้ำนะ ตาลจะใช้แปรงกับเขาเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากหารองพื้นที่ราคาถูกคุมมัน ให้ feeling ที่ไม่ได้ปกปิดหนาจนเกินไปอ่ะ ตาลว่าโซดาเป็นอะไรที่น่าใช้มากๆเลยมาอย่างยาวนานมากนะคะสำหรับคลิป
กันมา
Use Up ของตานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นมาที่ตากันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะมาสคาร่าที่ใช้หมดแล้วนะคะ เห็นในมือไหม โอเค ในมือนี่คือมาสคาร่าที่ใช้หมดแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ
มาได้ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือ Artistry Signature Eye นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาสคาร่าที่ใช้หมดนานมากแต่ไม่กล้าทิ้งเปล่า เพราะอะไร เพราะหัวแปรง เพื่อนๆ Artistry ก็คือของ Amway นะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ Artistry จะไม่เคยได้สำอางที่สามารถซื้อได้กับตัวแทน Amway หรือว่าร้านที่ขาย Amway อะค่ะ ไปดูได้เลยเขาจะมีเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ชื่อ Artistry ไม่ได้ถูกนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูก่อน แต่ตัวมาสคาร่าจำราคาไม่ได้แล้วจริงๆ ซื้อมาแบบไม่ตั้งใจเนี่ยคือแต่ใช้ดีมาก ดูหัวแปรง ใครที่เป็นคนชอบหัวแปรงที่แบบว่าปัดแล้วรู้สึกว่าให้ feeling ที่เรียงเส้นนะคะ คือตัวเนี้ยเรียงเส้นดีเวอร์ ให้แบบ feeling ที่เวลาเราปัดแล้วอะคือมันเรียงเส้นเลยอะต้องการแบบปัดเพื่อให้แบบให้ขนตาตั้งเรียงเป็นแนวเหมือนใส่ขนตาปลอมเนี่ย ตัวนี้ให้แบบอย่างนั้นเลย แล้วรุ่นนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขายังมีขายไหมเพราะบอกแล้วว่าหมดนานมากแต่ไม่กล้าทิ้ง ถามว่าซื้อซ้ำไหม ถ้าเกิดว่าเขายังมีขายอยู่จะไปซื้อซ้ำ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยลองมาสคาร่ามาเยอะมาก เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกอีกทีเนาะสำหรับการพูดคุยเรื่องมาสคาร่า Mistine Super Model นะคะ
เป็นเลยนะคะ
ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักแหละอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าคุณ Perry Pie นะคะ แนะนำว่าเป็นอะไรที่ต้องซื้อตังก็เลยไปซื้อตามคุณ Perry Pie เนาะ ซึ่งเขาจะมี 2 ด้าน ด้านหนึ่งเป็นไฟเบอร์ ซึ่งเกรอะกรังมากไม่ได้ใช้มานานมากแล้วนะคะ ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเวลาปัดแล้วมันจะเป็นผงอะเพื่อนๆเวลาไฟเบอร์ตาก็เลยไม่ค่อยอีกด้านหนึ่งนะคะ
ชอบใช้
อีกด้านหนึ่งอ่ะจะเป็นด้านที่หัวแปรงเป็นแบบนี้ ด้านนี้เนี่ยสำหรับตาลเนี่ยถ้าเกิดว่าปัดในช่วงขั้นแรกเขาเรียกว่าตาลปัดมาสคาร่าทั้งหมด 3 ขั้นนะคะ ขั้นแรกให้มันตั้งเส้นนะ ขั้นที่ 2 คือให้มันยาวนะคะ ขั้นที่ 3 ให้มันฟูนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะอยู่ที่ขั้นที่ 3ทำให้มันฟูนะคะสำหรับตาลเนี่ยตาลชอบด้านนี้เขานะแต่ตาด้านนี้ของเขานะคะ
การชอบ
แต่ว่าสำหรับด้านนี้เนี่ยด้านไฟเบอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ซื้อต่อนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเสียดายเงินอะซื้อมาแล้วใช้ไม่ครบทั้ง 2 ด้านนะคะ Mistine อีกแล้ว
ใช่
เป็น Mistine ตัวนี้นะคะ Mistine ของรุ่นของคุณพลอยเชอร์มานนะคะ ซึ่งตาลก็ได้ทำ favorite ที่เป็น Mistine Super Black ที่เป็น eyeliner นะคะ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็รุ่นเดียวกันนะคะ กับของคุณพลอยเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยซื้อซ้ำแน่นอน เพราะตอนนี้เนี่ยซื้อมาเป็นแท่งที่ 3 แล้วนะคะ หัวแปรงเขาจะเป็นแบบนี้นะ ถูกราคาถูกนะคะ บางคนซื้อเนี่ย100 กว่าบาทก็มีแล้วแต่เนาะว่าเราซื้อกับใครซื้อตัวแทน ซื้อสามมิสทีน ซื้อที่ร้านที่รับมาจำหน่ายหรือซื้อผ่านแคตตาล็อกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่ว่ารุ่นนี้ มากราคาถูกมาก ต่อไปนะคะเป็น Mistine Super Black Eyeliner นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่ได้ตั้งใจซื้ออีกเช่นเดียวกันนะคะ ไปเจอแล้วก็อยากลองนะคะ รุ่นนี้จะเป็นดอกไม้เนาะที่หัวแล้วก็ที่ท้ายของตัวแท่งนะคะ ให้เส้นเขาบอก Super Black เนี่ยก็คือให้เส้นที่คมกริบมากๆนะคะ แต่ว่าสำหรับตาลนะตาลจะชอบรุ่น Maxi Black มากกว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นนะรุ่น Maxi Black ก็คือเป็นรุ่นนี้นะคะ คือรุ่นนี้เขาจะให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รู้ว่าตาว่าเขียนง่ายกว่า แต่บางคนไม่ชอบนะหัวมันใหญ่ แต่ว่าตัวนี้หัวมันเล็กกว่า แต่สำหรับตาลตารู้สึกว่าหัวมันแข็งอะแล้วเวลาปาดแล้วมันบังคับทิศทางไม่ได้อะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปซื้อรุ่นของคุณแพนเค้กที่เป็นสีแดงที่มีคนบอกว่าใช้ดีเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ซื้อซ้ำนะคะ ตัวสุดท้ายของวันนี้แล้ว ตัวสุดท้ายของวันนี้เป็น Merlesca เขียนคิ้วเนาะ ตัวนี้เป็น Defect Brow Pencil นะคะ 1.5 mm Brow นะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็จะไปซื้อแน่นอนนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่เคยใช้ตัวนี้ Merlesca เนี่ยมีหลายอย่างเนาะ แต่ว่าที่เขียนคิ้วตัวนี้ตาลรักมาก เพราะมันขับทิศทางง่ายมาก มันหมดแล้ว ตอนนี้คิ้วก็เลยไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันหมดกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป
ก็จบ
Use Up ของตาลนะคะ เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ตาลใช้หมดแล้ว เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากติดตามคลิปถัดๆไปของตาลนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาลทำคลิปถัดๆไปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย